พวกมันอะนะ
เออ
ด้วย
ผู้ที่เราอยู่กิวเก่ามั้ง แก๊ง3,000เนี่ย 3,900เนี่ย ใครวะ
หลุดไอ้เหี้ยเบนซ์เข้าสองจอไงหลุด
ไอ้สัตว์
มึงอะดิไอ้เหี้ย ก็ว่าอยู่ ได้หมดทั้งสดชื่นไอ้เหี้ย แต่มาเนียนด้วยนะ เฮ้ยมึงไปซื้อดาบมาดิเอ้ยซื้อหมัดมาดิ
กูเล่นเหี้ยอะไรกูเพิ่งสมัคร
เออวอได้เลยไปซื้อหมัดเออวอได้เลย ซื้อหมัดอย่างเดียวแล้ว
มึงไปซื้อให้กูกูซื้อไม่เป็น
ทำนู่นเลย
กูก็รู้อยู่
พอก็ดีมา
เออ
เบนรับดิ เบน
มึงไม่ชวนตี้กูว่า
ตัวแล้ว ก็รับดิ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นตีไม่ขึ้น มึงไม่ชวนตี้กูว่า
ตัวแล้ว
เจอแล้วบอล
เฮ้ยกิจกรรมแจกพอยไว้หมดวันนี้23ไอ้แจก เออ100 พอยอ่ะ แลนอะไรกันแลนเอ็ม แลนเอ็มอะไร แลนใหม่อ่ะเพื่อนเล่นมาล่ะ
จะกล่าวไปดักไหนด้วยไอ้เหี้ยเบี้ยสนามเหี้ยอะไร
เดี๋ยว
โอ้หมาสองตัวก่อน
อะไรนะ
หมามีสองตัวเนี่ย
นี่อีกนี่อ่ะ ตัวมันซื้อให้มันอยู่เนี่ย
ปล่อยหยงตังไว้ด้วยเนี่ย
เอามาสีอะไร มาสีอะไรดี มันพอดีอ่ะ
ต้องออกตัวก่อนว่าบอล
ออกตัวเลย
ออกนะ
เออ
ทำให้กูด้วย
ไอหนึ่งเช็คดิหนึ่ง เช็คดิ
เปิดตั้งหลายอย่าง ได้อยู่ ได้
User entered your channel.
You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away.
ไอ้บอล
เออ
ไอ้นี่มันชวนพัน
ไป
ไอ้ดาวม่วงอ่ะ
ก็พันเนี่ยพันกับมันเหรอไอเป็นตัวเสียบอ่ะ
เนี่ยคิวเนี่ย
พันเนี่ยมันยาบ้าน
มันชวนไปรวมมันชวนไปรวมมึงก็เข้าสมัครมาเลยออกคิวก่อนเอาเปล่า
เอ อ
ไอ้ตู้มาแล้วค่อยมาวอ ไอ้เหี้ยเอาพอยต์ก่อนดิ อันนี้ได้
เออ
มันวอลบ้านเอ็มอ่ะ
โอ้ เอ็มว่าได้25เอา
อ่ะแล้วที่มีใครเอา
อีกยังพอลุ้นไอ้เหี้ยคิวมันไม่เยอะ ไอ้ เดี๋ยวกูเข้ารหัสมันก่อน
ความลุ้นนี่ไง หมันมีสองนูหนึ่ง ลุ้นได้ไง ขนาดเฟิร์สไอ้นี่ยังไม่ได้เลยท้อง
เปิดกูสองจอกูให้ดำให้ได้เบน โดยไม่มีใครเสียสละเล่นพาให้กูเลยอ่ะกูทั้งเล่นตัวเสียบทั้งให้นี่เนี่ย ใครเขาจะไปตัดได้วะ
ก็จะเล่น เล่นฮะ เอ
เฮ้ย หนึ่ง
ฮะ
ไอ้หนึ่ง
ว่า
ดูแลไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
เล่นพาให้กูก่อนดิเอารหัสพากูไปเล่นก่อนเฮ้ยเอาหมัดกูไปเล่นก่อน
เออเออมามา
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ไม่ทำตัวเด็ก
มา เดี๋ยวเราเล่นมาแล้ว
เดี๋ยวกูพับหน้าจอเลยแล้วกัน
เอาได้แล้ว
หมดกี่โมงวะบอล
ฮะ
หมดกี่โมง
ตุ้มนะ
เอ้ยเอาในเกมดิในเกมดิ
ว่า กูเพิ่งมาเสียบเราไม่ดู เจ็ดครับ เขาได้ยัง
Sorry, I ain't got no money.
หนึ่งเข้ายังวะ
เข้า
เข้ามายัง
เอาละเอาละ
ตีรับตี ได้ไล่รับ
User entered your channel.
ต้นเดียว
ต้นยังหายเนี่ยอ่ะ
ไป ที่นี่เลยปะ
เพื่อน โอ้นี่
ไหนอ่ะ
วอบิววอ
อยู่ได้
วันนี้ก็วอมันเล่นสองจอเลยเนี่ย บอกว่าบิวหายไปไหนมา
ฟินิกซ์เซเปิด
เอกเซฟเกิดเท่านี้
แต่เข้าไหน
เอกนี่ฟินิกซ์อย่างเนี้ย สองอ่ะ
นะ
เออ
เออ
บอลรู้เวลาเสียบปะเนี่ย
save เกิดด้วย save เกิดก่อน ปวดมา save เกิดก่อน
ในตรงไม่มีใครเลยนะจะเสียบเลยเปล่า
มา เสียบทลายก็ได้มา
เลย
Through with
แต่ยังไม่มามาละ
Thursday waiting for love, waiting for love.
มันเล่นเล่นอย่างยักษ์หมัดนะ
เล่นเชื่อเด็ก
สี่คนเนี่ยนะ
บอกว่าบิวเออ
อธิบายเข้าดิ
เอาอะไรอีกคนน่ะหมาอีกคนน่ะ
เด็ด
บอล
ไป
จะเสียบไว้ก่อนไปเดี๋ยวไปเล่นบ้านอื่นก่อน
กูหลุดไอ้เหี้ย
ว่าแล้วไอ้พี่อ่ะมึงอย่าเปิดสองจอดิเปิดสองจอหลุดเว้ยเติมเนี้ย กูถึงไม่เล่นไง
ถ้าเปิดสองจอต้องเปิดคนละตัวนะ
กูถึงไม่เล่นไง
ตัวเปิดตัวเดียวตัวเกมเดียวกัน
เข้ามา เดทเข้ามาเดท
เออ
User entered your channel.
เข้ามาในกรงเลย
มึงเฮ้ย
มาในกรง
User in your channel timed out.
มีมีสาม
มันเล่นสองเซิร์ฟเลยบิว
ผมไหวเนี่ย
บางนายด่าแล้วเป็นไง
ผมฝากให้หมด
ใช่กูเนี่ยทำให้แล้ว
ที่ไหนกันอ่ะ
ไม่เข้ามา
ฟินิกฟินิก
รอดูคนนอกอ่ะ
สี่คนจะว่าต้องดูมันกิวได้เหรอวะ
ฟินิกมาน้อยมึงเชื่อเด็ก
ได้มา ไม่ได้
ฟินิกก็ได้ point ไงเฮียอย่างน้อยก็ได้ point อะวะ
ของไม่ได้แบบกูใช่ปะ
เออ
ไอ้ต้องอยากซื้อพวก709ว่ะ
แต่ ดูให้คนต้องตีนเลย
I guess I'm just a
อยู่นี่แหละเดี๋ยวกูเด้งไปรับเป็นเดทเองเดทอยู่ไหน
เดทมันเข้ามาแล้ว
สาม ได้กลางแล้ว
อาร์ตไปไหนวะเนี่ยวันเนี้ย
โอ้ถ้าดูอีกตัวนึงไปไหนวะ เด็กแก
ยังไม่มาหยกเหรอ
มาแล้วนี่ตัวออนตลาดอะ
ไปหาหยกเลย
ถามแล้วไม่ออน
ไม่บอก
ไม่รู้อ่ะ ตัวทิ้งไว้แต่ไม่อยู่
บอลเร็ว มา เอาบัตรส้มเลยบัตรส้ม
ต้มเลยแบบต้มมาไปเล่นบ้านอื่น NP
ไอเอ็มพี
มา
บอลลมบับ
เป้งไปแล้วกูเสียบไปแล้ว
บอลดูได้เว้ยมีใครมาเสียบฟีนิกซ์
ต่อ ไปไหนต่อ
ไป NP ออกไปข้างนอกเข้าไป NP
ไอเอ็มพีเอ็มพี ตามมา อันเนี้ย เอาขวดอันเนี้ยเออ เอ็มพีไม่ต้องเช็คเกิดนะ
ไม่ต้อง save นะไม่ต้อง save เกิดนะ
เฮ้ยมันไปแล้วเว้ย
ใครไป
แอปเปิล
ไปฟีนิกซ์เหรอ
ยัง
กลับไปอีกแล้ว มันอยู่ MP นี่เอ้ยยังเป็นออกแล้ว ผมกลับ MP เปล่า
มาเล่นก่อนอีกทีหนึ่งเว้ย
เล่นกันมา ขวาบนพยาบาลเลย
เอามาไปก่อนเด็ก
ขวาบนเนี่ยมึงเดินไปไหนอะ ขวาบน
น้องจะเกิดนะน้องจะเกิด
save เกิดนะ
ไปหมดไปหมด
เข้ามานี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กำลังเข้าเนี่ย กำลังขามาแล้ว
User entered your
ไอ้ <laughs> มันจะเข้าไปไหนอ่ะ
เข้าหน้าวะ
ไอ้เหี้ยเข้าไปทำไม
บอลบับดิบอลบับดิ
ออกมาก่อนดิ
มาเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาขวาล่างมาขวาล่าง
ว่าผมเนี่ย
ขวาล่างเร็ว
ตับแล้วขวาล่างแล้วขวาล่าง
ทีบโดดนะทีบโดดเรื่อย
ขวาล่างแล้ว แทงเหรอวะ เดินมาขวาล่างก่อน
ไอ้เหี้ยขวา
เตไปกลางไอ้ขวด
ๆไอเด่นมายังเนี่ย
ดูมันแหลก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้
เอาไง
ขวาข้างเลยขวาข้าง
กลาง
ไปเทมาในกลางมาในกลางมาในกลาง ในกลางโดนเลย ขึ้นหน้ากงมาขึ้นหน้ากงมา สายบนสายบนสายบน
ว่า
สายกลางสายกลาง โน้สายไปโน้ เตโดด
โดนตามว่ะ
อุ้ยเท
User entered your channel.
นี่ยังกูตัดได้อยู่เนี่ยอะไรคือบอกให้
ตั ดโดด กระโดดยัดนำให้อยู่หลมว่ะ
โดดเด็ด
User left your channel.
ให้โดดกูโดดเยี่ยเยี่ย
เพิ่งเลิกเมื่อกี้นี้
หนึ่งเอาหนึ่งตัดไปหนึ่ง
ตัด
หนึ่งโดดหนึ่งโดด
โดดโดด
ตัดไป
ผมยากอ่ะโดดดิ
หนึ่งโดด
โดด
นอนแล้ว
หนึ่งตัดท่านหนึ่งก่อน
อยู่เหรอ
หนึ่ง
ไม่โดดอ่ะ
ไอ้หนึ่งทำอะไรวะ
ไม่ทำมา
หนึ่งยืนนิ่งเลย
ขอบัฟไอ้หนึ่ง
เดี๋ยว ตอนไหนครับ
เฮ้ยไอเอมาแล้วไอเอมาฟินิก
F1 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 เกิดเลยเกิดเลย
เร็วเกิดมา
เอาไปหนึ่งนะ
เกิดฟินิกเลยเกิด
ถ้าโดนตัดวิ่งหน่อยวิ่ง
กูงง
กด F2 buff skill buff skill ก่อนกด F2 ก่อน
มึงรับไอ้นี่ก่อน
อัพพาวแม็กก่อน
รับไอเดทก่อน
buff 2 buff ยัง
แล้วมึงไม่รับไอเดทที่อย่าบอล
เอ็มเพิ่งหลุด
เออ
ไล่ไปแล้วนะ
มานาวามา
แต่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย ไอ
แล้วก็กด F1 กด F1 มาเป็น
นาวามา
skill F1 อ่ะ กด F1 กดได้ยัง ไปเจอกัน
วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน
ตายแล้วกด F1แล้ว
ตัดแม่งเนี่ยนาวาเนี่ย
แหละแล้วก็ กด5
มากองสาม
3
ตรงอยู่ไหนกันซ้ายบนซ้ายบน
เข้าไปแล้ว
เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนในกรงอ่ะ
ไอ้ยาค้าง
เบนอยู่ไหน
เจ้ากงมาเจ้ากงมา
It just ain't the same.
ตัดเนี่ยในกลางเนี่ยมาในกลางตัดอยู่
If love and peace are so strong, why are there pieces of
กลาง
don't belong?
นั่น
Nations dropping bombs, chemical gases filling lungs of little ones with ongoing suffering.
ไล่ดำให้ไล่ดำให้ยัดไปยัดไปล้มล้ม
ไอ้ขึ้นมาขึ้นมาหน้ากองขึ้นมา
What is going wrong in this
ไอ้มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
People keep on giving in, making wrong decisions, only visions.
มีซ้อนนะ
ตัดอยู่ตัดอยู่
Denies our brother. A war's going on, but the reason
กูไล่เล่นช้ามันเองดำให้
จีบโดดจีบโดดไปเออ มาหน้ากงมาหน้ากง
นะกงนะกงบัฟบัฟก่อน
เข้ากงมาดีกว่าเข้ากงมา
ไปพวกเราเข้ากงมาก่อนดิ มาในกรง
อีบีเข้าแล้วอีบีเข้าแล้ว
ตัดตัดตัด
โดด
แล้วกูยัด skill แล้ว
เหี้ย
ล้มว่ะล้มว่ะแม่งถีบพร้อมกันนี้อ่ะ เกิดเกิด แล้วมันยังไม่เสียบเลย
มันรอเวลา
จะไหววะเนี่ยบอล
ไหวไหวเดี๋ยวรอซ้อนคิวอื่นเบนซ์มึงเชื่อกูเด็ก อย่าเพิ่งไปบวกกับคิวอื่นดิ
แล้วดู ENF มีกี่คนเนี่ย
เอ้ยเอ็มนี่อยู่
พันกับไอเอปะล่ะบอลอยู่อีกหนึ่งอ่ะ บอกมันดิ
บอกมันพันมาล่ะ
เออบอกมันพันเลย อันนี้ว่าไม่ไหว ที่มีมันโดดพร้อมกัน
ไม่พัน ปั๊บแล้วเดี๋ยวเข้าเลย
มันไม่เอาดิอยากกดแม่งดิ
เฮ้ยมันเด้งมาแล้วเนี่ย
มานะวะมา
ครับ
นะวาร์ป
ไหนไปไหน
อยู่นะวาร์ปเนี่ยอยู่นะวาร์ปเนี่ย
หน้าวาร์ปอยู่หน้าวาร์ปก่อน
ตรงสามนะ
Sometimes I'm feeling under. That's the reason why sometimes I'm feeling down. It's no wonder why sometimes I'm feeling under. Gotta keep my faith
ในกลาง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  เอ้ยมานะกงมานะกงมา
โอ้หน้าคงเยอะว่ะ
เข้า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  นอนมา
นอนลงนอน
เฮ้ยตัวเสียบมันมีตัวเสียบเดี๋ยววิ่งเทเข้าไปไอหนึ่งวิ่งเข้าเทเข้าไปโดดตัวเสียบให้ได้ดิ ตัวมึงอะตันไอ้เหี้ย
เสียมันนอนแล้ว
ไม่เป็นไรของกู
โอ้โห นอน
เหี้ยจะโดนซะหน่อย
เอฟแม่ง
เฮ้ยทำไมเหลือคนเดียววะ เฮ้ยสามคน
ไปเทปป่ะบอล
ไปดิ
เฮ้ยมันยังไม่เสียบเลย
เกิดก่อน
เหี้ยมันเสีย
ยังไม่นอนมาสิ
เกิดมาเกิดมาปัดต้มมา
เฮ้ยเข้ามาก่อนดิ
ตัวเสียบไม่ได้
ปัดนอนเลย
เกิดมาเกิดมา
เราซ้อน RA ดีกว่า RA ไปไหนอะเอา RA ย้ายบ้านไอ้บอล
ไป เอาย้ายว่ะไอ้เหี้ยเอ็กไม่เยอะว่ะ
อ่ะเรดดิ้งให้มันเสียบไป
อ่ะ วิ่ง อันเล็กเลย
ไอ้ผมอ่ะ
วิ่งมาดิบัฟยัง
บัฟแล้ว
วิ่งมา
หาหน่อย
ขวาเลยไฟอย่าพึ่ง เกิดจะเกิดด้วยรอบนี้
ไทเกอร์นะ
เออเด็กเข้ามาเร็ว
ไป
มาหมดยังวะไอ้หนึ่ง
กูอยู่ที่ดิ้งแล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
ที่ไหน
อยู่ข้างในเนี้ย
เอามาเข้ามาเข้ามา
เออเข้าเลยเข้าเลย
บัฟมานะ
ไป
บอกว่า
ไหนวะ
มาไม่เห็นเลยหนึ่ง
ไอ้เหี้ยหนึ่ง
เอ้ามึงอยู่อันไหนกันแน่
เอ็ดนี่กูย้ายบ้านแล้ว
มาในกลางเลยวิ่งมาในกลางเลย
มาในกลางกันมา
ไอ้บอลจ่อมาจ่อมาจ่อมาเข้ากรงมาเสียบบอลเข้ากรงมาเสียบดิ
จอ
โดดโดดไปเสียบ เออ
ไฟ
เสียบดิบอล กูตัดให้ ไอ้หนึ่งโอ้ยมีหนึ่งสองที่หนึ่งสองที่อย่างเดียว
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่เว้ย แม่งบักเว้ย
หนึ่งสองที่อย่างเดียวไอ้เดชหนึ่งสองที่
รู้แล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยกูตัดหมดเนี่ยกูตัดหมดเนี่ย
ไว้ขอโดนตัด
ตัดไปดิตัดไป
ไอ้โกงเหรอ
ในกรง
ในกรงในกรง
แอบค้างเลยเฮีย
หนึ่งสองที่ไอเดช
กูโดน
เฮ้ยโหไอ้เหี้ยแม่งเกรียน
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอ้บอลไม่เสียบอ่ะ
เสียบไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้
เรื่อง
เอาไฟให้หน่อยดิ
อีบีก็นอน
เกิดมาก่อนเกิดมาก่อน
มาเนี่ย
เดี๋ยวนะ skill ก่อน ถ้าเราเข้ากรงไปอ่ะหนึ่งสองที่เลยหนึ่งสองที่ไม่ต้องโดด
ไอ้เหี้ยกูเสียบไม่ได้เว้ยแม่งให้กูเสียบเมื่อกี้เนี้ย
หายแล้ว เรียกเซฟ
มัดกับมัดเนี่ยแหละ
เดินกันมา
ดีใช่ปะ
มายังมายัง
เดี๋ยวไปแล้วเซฟเกิดมา
หมด11นะเว้ยเติมเนี้ย
เกิดไหน
เติมมามันอยู่ไหนแล้ว
มาแล้วเนี่ยกำลังเข้าแล้ว
มา ผมบัฟ
I call your name, but you're not
เปิดเลย
I say your name, but you're not around.
มาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้าเลยเข้าเลย
So don't let me,
ในกลางเลยขึ้นมาในกลาง
ตามนะ
ในกลาง
เป็นหล่อนะเว้ย กลาง
When I need you the most. Don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down.
จ่อมาจ่อมา เข้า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 ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายมา โดด ไอ้บอลเสียบ โดด
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่ไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยลง
อะไรวะบอล
เสียบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้กูยังอยู่เอ็มไอ้นี่อยู่ไงฟินิกอ่ะ
อ๋อเสียบฟินิกไว้อยู่เหรอ
เออ
ไอ้ฝั่งนู้นไม่เสียบเหรอ
เออ
อ้าวเหี้ย
แต่มันก็เสียบแหละพอใกล้หมด ละ
Time, I really thought you were on my side,
ตัดไปก่อน
but now there's nobody by my side.
โอ้โหลูก
ไหนไหนใครร่วงอยู่ไหน
หน้าเจ็บ
ขอโดน
I need you right now.
ไอ้บอลเอาไง
Don't let me, don't let me, don't let
ล่วงล่วงล่วง
I think I'm losing my
ร่วงแล้ว
now. It's in
บับให้
เหี้ยจะล่วง
เออ
ไป
เข้ามาเข้ามา
บับให้กูบับให้ คุณไปบวกกันใหม่
พี่ดีตัดกัน
กูอยู่นี่แหละ
นอนอยู่ข้างในเหรอ
เออ
ตัดไปตัดไปเดี๋ยวกูคอยชุบให้ นอนนะ
ถึงแล้วเสียบอ่ะ
เชียร์ถ้าเสียบได้นี่เราได้นะเนี่ยลอง ดูดิฟีนิกซ์ได้ยัง
โดนจับ
เด้งแล้วเด้งแล้ว
ลองเสียบดิ โดด
นอน
โดด
เก็บไม่ได้ว่ะ
มาที่มา เจอแม่งดำผม
เดี๋ยวกูดำเอง ไล่พาใช่ไหมพาใช่ไหมดำแล้วพา
มาที่ถอดเสื้อ
เออกูไล่ดำแล้ว
เต็มตัวที่อ่ะ
โดด
เป็นลุมแม่งเลย
โดดดิ
หัวเนี่ย
โดดไม่ได้
โดด
ถอดแดงหน่อย
ตัดจะวิ่งเยี่ยไหน
โดด
ให้ไอ้เหี้ยนี่เอาบ้านก็ได้ไม่เป็นไร
โหแรงหน่อย
โดด
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
จบ
เอ้ยเราได้ฟีนิกซ์ปะวะไอบอล
ดูดิไปดูดิไอ้เหี้ยกูเสียบไม่ได้จริงๆ
เออ
ให้กูเสียบเว้ย
ใช่เหรอ
เออ ไอ้เหี้ย
ได้ตัวนั้นเหรอ
ไม่ได้
เว้ยมันไม่ให้กูเสียบ
เออไม่ได้เหี้ย
เหี้ย
ต้องงงเลย
เสียบไม่ได้จริงๆ
อ้าวแล้วใครเสียบฟีนิกซ์มันมีกิวเสียบนั่นน่ะ
มีเว้ย
เออมันมีแต่ทำไมกูเสียบไม่ได้อ่ะ
มึงได้พี่หญิงว่าไอ้เหี้ยหมีอ่ะ
มันกระตุกเสียบไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไอ้คนอื่นแม่งทดสอบได้กูทดสอบไม่ได้คนเดียว
งงว่ะ
ไม่รู้มากเดี๋ยวไปถามพี่ก่อน
งงไอ้สัสแล้วได้หนาวเนี่ย
เออ
แต่ตอนแรกกูเห็นมันเสียบฟีนิกซ์ไปแล้วนะเว้ยไอ้ที่คืนนั้นนะ
เออมันเสียบเด้งไปแล้วแต่ทำไมกูเสียบไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ
User entered your channel.